สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สุมนมาอีกแล้วค่ะ วันนี้สุมนพามาทานกาแฟเหมือนเดิมค่ะ ตอนละเรื่องตัวเองเสร็จแล้วก็ต้องรีบมาทานกาแฟค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้เอ่อสุมนจะ ทอดไก่ค่ะทุกคนเอ่อเพื่อนๆ สุมนจะทอดไก่นะคะ ทอดไก่ทานข้าวค่ะ ก็เพราะว่า วันที่สุมนไปซื้อเห็ดอะค่ะ สุมนได้ไก่มาสี่ห้าน่อง สุมนก็เลยว่าจะเอามาทอดอะค่ะ เพื่อนๆ ทอดทานข้าวเช้าวันนี้นะคะ วันนี้สุมนจะทานง่ายๆค่ะ เพราะว่า สุมนกะวันนี้สุมนจะทำทางเดินอ่าตรงข้างล่างอะค่ะ ว่าจะต่อทางเดินที่ที่สุมนถ่ายให้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตั้งแต่แรกว่าสุมนจะทำอะค่ะ ตรงทางเดินนี่สุสุมนเอาเสาสามเสาเอาไปวางไว้เฉยๆไว้เดินข้ามอะค่ะ นี่สุมนจะทำเอาไม้ตีตอกตอกตอกไปเป็นทางเดินค่ะ เพื่อนๆ แต่ข้อพะโล้อะสุมนทำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวสุมนจะอัปเดตให้ดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆมาทานกาแฟกับสุมนนะคะ มาค่ะ นี่สุมนก็ตั้งไว้พักแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่งจะ ได้มาทานน่าจะเย็นแล้วตอนนี้ไม่ไม่น่าจะร้อนแล้ว <laughs> ไม่น่าจะอุ่นด้วย ไม่มีความร้อนแล้วค่ะ <laughs> ไม่มีความร้อนแล้ว ไม่มีความอุ่นแล้วแบบ เย็นมากค่ะตอนนี้ ชื่นใจค่ะเพื่อนๆ ได้ทานกาแฟตอนเช้าสุมนแบบ สดชื่น มีชีวิตชีวา <laughs> ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนสุมนไหมนะ แต่สุมนเป็นจริงๆนะคะ สุมนแบบว่าถ้าแล้วก็ถ้าไม่ได้ทานรู้สึกปวดหัวค่ะ ปวดหัวงงอะไรอย่างเงี้ย มันแปลกๆอะค่ะ ค่ะ มาทานกาแฟกับสุมนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวไปดูสุมนทอดไก่กันค่ะ แล้วมาทานข้าวเช้ากับสุมนก่อนนะคะ เดี๋ยวสุมนจะไปอัปเดตคอกพะโล้ให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ ไก่สุมนหมักไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ สุมนเอาไก่ใส่แล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นแก้วมังกรไหมคะ เนี่ยค่ะ ต้นแก้วมังกร เอ่อพันธุ์เนี้ยหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกเขาไม่ใหญ่นะคะ ลูกเขาเล็กๆค่ะ เพื่อนๆ แต่หวานมาก หวานไส้สีขาวค่ะ ไม่รู้แต่สุมนไม่รู้เนาะว่าแก้วมังกรมันมีกี่สายพันธุ์ สุมนไม่รู้แต่สุมนเคยเห็นสีขาวกับสีม่วง สีม่วงแต่สุมนกินสีขาวที่เวลาที่เราไปซื้อมาค่ะ เขาจะไม่หวานค่ะ เขาจะออกเปรี้ยวๆอ่ะ สุมนเคยซื้อมาเขาจะออกเปรี้ยวๆ แต่แต่ลูกเนี้ย แต่ต้นเนี้ยค่ะ เขาจะลูกไม่ใหญ่แต่หวานมาก แต่แต่สุมนไม่มั่นใจนะคะ ว่ามันอยู่มันเกี่ยวกับดินหรือเปล่า มันอยู่ที่ดินหรือเปล่า เขาถึงหวาน สุมนสุมนก็ไม่มั่นใจเนาะ สุมนไม่มั่นใจว่ามันอยู่ที่ดินหรือเปล่า เนี่ยค่ะ สุมนจะเอาไปปลูกที่พิลองไปปลูกที่พิษณุโลกดูค่ะ เพราะว่าบ้านเกิดสุมนอยู่พิษณุโลกอะค่ะ แล้วสุมนก็จะต้องกลับพิษณุโลกแล้ว เมื่อเช้าแม่โทรมา ให้สุมนกลับไปอยู่บ้าน ก็รอให้โควิดดีขึ้นนะคะ เพื่อนๆให้โควิดดีขึ้น สุมนก็คงต้องกลับไปอยู่กับท่านแล้วค่ะ เพราะว่าท่านก็แก่แล้วนะคะ สุมนก็อีกอย่างเป็นที่ทาง ของเราที่อยู่พิษณุโลก คือสุมนตั้งใจอยากทำสวนค่ะ ทำสวนผักสวนอะไรแล้วแม่ของสุมนก็ทำอยู่แล้วค่ะ คือธรรมชาติก็ดีกว่าอยู่แล้วค่ะ นี่สุมนมาอยู่กรุงเทพนี่ก็ตั้งแต่สุมนอายุสิบสามอะค่ะ สิบสามนะคะ สุมนมาอยู่ที่เนี่ย อายุสิบสามก็มาทำงานกับพี่สาวค่ะ ทำงานกับพี่สาว แล้วก็จนทุกวันนี้สุมนก็ยังไม่ได้กลับไปบ้าน ไปอยู่บ้านเลย ก็ท่านก็แก่แล้วค่ะ ท่านก็อยากให้กลับ แต่สุมนก็ไปค่ะ ปีละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ เออ ไปปีละครั้งสองครั้ง แต่ทีนี้อ่ะเมื่อเช้าแม่โทรมา แม่โทรมาอยากให้สุมนกลับไปอยู่เลย เพราะว่าท่านก็แก่แล้ว ท่านอยากให้ไปดูแล ท่านก็ไม่ไหว ทั้งจะสวน ทั้งจะนา ทั้งจะ ทั้งจะนา ทั้งจะ หน่อไม้ป่า หน่อไม้ป่า ผักป่า สวนอะไรของ ของแม่เขาน่ะ เขาคือเขาทำกันสองคนตายายอะค่ะ แล้วบางครั้งเขาก็จ้างคนมาทำบ้าง จ้างคนมาช่วยอะไรเงี้ย เออ จ้างคนมาช่วย เขาก็ท่านก็แก่อะค่ะ ท่านทำไม่ไหว ท่านทำไม่ไหวก็อยากให้สุมนลงไป ไปช่วยท่านน่ะค่ะ สุมนก็ว่า เออ โควิดดีขึ้น แล้วสุมนก็น่าจะลงไปได้แล้วค่ะ เพราะว่าก็หลายปีแล้วนะคะ ท่านก็แก่แล้วค่ะ สุมนทอดไก่ค่ะ คุยนานไปหน่อยค่ะเพื่อนๆ ไก่ของสุมาสุมนก็เลยดำนิดนึงค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ แต่ความอร่อยยังเหมือนเดิมค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ความอร่อยเราคือผงนัวค่ะ ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้อย อร่อยน้อยค่ะ ตามนั้นค่ะเพื่อนๆ <laughs> อายจังเลยค่ะเพื่อนๆ ไก่ของสุมนดำมากเลยวันนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ความอร่อยยังเหมือนเดิม มาค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวกับสุมนนะคะ นี่ไก่ค่ะ <laughs> ดำหน่อยค่ะ ค่ะ มาทานข้าวเช้ากับสุมนค่ะ สุมนมีไก่ค่ะวันนี้ อายจังเลยอ่ะ ไก่สุมนไหม สุมนแย่ไปอีกทีไหม้แล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะทานข้าวกับสุมนนะคะเพื่อนๆ สุมนกำลังถ่ายคลิปแก้วมังกรอยู่นะคะ ที่สุมนให้เพื่อนๆดูอ่ะ แงะไปอีกทีไก่ไหม้ <laughs> ฟืนมันแรงไปค่ะสุมนใส่ฟืนเนาะพอเขาลุกเขาลุกเลย ไหม้เลยค่ะ อายจัง แต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆก็อร่อยอยู่ สุมนหมักอร่อย <laughs> สุมนใส่ผงนัวค่ะ อร่อยมาก ตะไคร้เราเยอะค่ะ สุมนปลูกไว้สามกอ ขึ้นโคนไปสองกอ อีกกอนึงกำลังขึ้นพุ่มค่ะ ทานไม่ทัน สมมติก็เลยว่า จะชวนเพื่อนๆมาตำน้ำพริกตะไคร้ ทานกับผักสดค่ะ อร่อยมากเลย ค่ะ มาทานข้าวกับสุมนนะคะเพื่อนๆทุกคน มาค่ะ มาทานข้าวกับสุมนกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คอกพะโล้ที่สุมนบอก สุมนติดตะข่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างในสุมนก็ทำแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สุมนเอาไม้มาวางใหม่ แล้วข้างหน้าสุมนก็ติดตะข่ายค่ะ อย่างที่สุมนบอก เพื่อนๆ เนี่ยค่ะข้างหน้า ข้างหน้าสุมนติดตะข่าย เพราะสุมนกลัวว่ามันจะร้อนเกินไปถ้าสุมนปิดทึบ อันนี้ด้านข้างค่ะ ด้านข้างสุมนก็เอาหลังกระสีแปะแล้วค่ะ ทุกคนแน่นหนา ข้างหลังก็เป็นไม้ ไม้เสริมหน่อยนึง อันนี้อีกฝั่งค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้สุมนก็ทำแล้ว เอาหลังกระสีเหมือนกันค่ะ แล้วตรงนั้นเป็นไม้ค่ะ ไม้ข้างหลังเป็นไม้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ข้างหลังก็เป็นไม้ค่ะ สุมนตีตอกทับหมดแล้วค่ะ แน่นหนาแล้วค่ะ อย่างน้อยก็สบายใจไปเปาะหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เราทำเสร็จแล้วค่ะ อย่างน้อยกลางคืนเราก็จะได้นอนหลับค่ะ เพื่อนๆ แบบว่าไม่ต้องห่วงมากค่ะงั้นนะสุมนห่วงห่วงมาก นอนก็ไม่เป็นตานอนค่ะ มันมีเสียงอะไรสุมนก็ต้องลุกมาดูลุกมาดูอย่างเงี้ย แล้วสุมนก็อยู่คนเดียวค่ะ อยู่คนเดียวเนาะกลางค่ำกลางคืนอ่ะ พวกพี่ๆที่อยู่แถวเนี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าสุสุมนไม่ต้องลงมา มีอะไรก็ไม่ต้องลงมา มันมืดแล้ว มันดึกดื่นแล้ว เสียงอะไรเองก็ไม่ต้องลงมา อะไรเงี้ย เขาก็ห่วงอะค่ะ พวกพี่ๆเขาที่อยู่รอบๆอะสุมนอะโชคดีค่ะ สุมนโชคดี สุมนมาอยู่รอบข้างเนี่ย มีแต่คนดีค่ะ คนดีที่แบบเขาคอยดูแลเรา แล้วก็เป็นห่วง เป็นห่วงสุมน เขาเป็นห่วงสุมนทุกคนเลยค่ะ ตั้งแต่บ้านไหนบ้านไหนเนี่ย อย่างสุมนเดือดร้อนอะไรเขาก็จะคอยช่วยเหลือตลอดค่ะ สุมนถือว่าโชคดีมาก สุมนมาอยู่จุดๆตรงนี้อะค่ะ สุมนมาเจอคนดี คนดีรอบบ้าน เขาก็คอยช่วยเหลือเรา มีอะไรก็ปรึกษาเขาได้ เขามีอะไรเขาก็มาปรึกษาเราได้อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ เนี่ยสุมนก็เลย เขาก็ดุอะค่ะ พี่เขาก็ห่วงแหละ เขาก็ดุบอกแล้วว่าไม่ต้องลงมา ไม่ให้ลงมาอะไรเงี้ย สุมนอดไม่ได้หรอกค่ะ สุมนอดไม่ได้ สุมนเป็นห่วงของสุมนเนาะ สุมนก็เป็นห่วง สุมนก็ลงมา ก็อีที่แขนสุมนไปอย่างเงี้ยก็เพราะว่าสุมนลื่นล้มค่ะ สุมนลื่นล้ม สุมนลื่นหน้าบ้านเนี่ยค่ะ การที่ว่าเราห่วงอะไรแล้วเราลงมาพรวดพลาดก็ลื่นพืดไปแล้วมือเท้าเส้นเอ็นก็เลยขาดค่ะ เส้นเอ็นขาด ก็เลยไปผ่าตัดมา ผ่าตัดแล้วทีนี้ ผ่าตัดมาแล้ว เขาไม่ปกติค่ะ ไม่ปกติ ไม่ปกติตอนแรกเขาจะให้ไปผ่าซ้ำ คุณหมอนะคะ ให้ไปผ่าซ้ำ ซึ่งสุมนก็คิดว่าผ่าซ้ำมันก็จะเจ็บ กลัวเจ็บอ่ะ กลัวเจ็บอีกหลายเดือน แล้วเราทำอะไรไม่ได้ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ละกัน เพราะว่ามือเราก็ยังหยิบยังจับทำอะไรได้ สุมนก็คิดว่าอย่างนั้น คือมือสุมนยังทำอะไรได้ ไอ้แค่แต่ว่ามัน มันจะทำแบบงึบๆอย่างนี้ไม่ได้อ่ะ งับไปมางับมาอย่างเงี้ยไม่ได้ สุมนก็เออช่างมันเถอะ แค่มือตรงนี้นิดเดียว นิดเดียวก็คือ แต่เรายังทำมาหากินได้ ทางหยิบยังจับอะไรได้ก็โชคดีแล้วค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ สุมนก็มาลื่นล้มหน้าบ้านเนี่ยค่ะ <laughs> ลื่น ลื่นแล้วมือไปเท้าพลาด เส้นเอ็น เส้นเอ็นขาด นี่เขาใส่เอ็นปลอมไว้อ่ะ เอ็นเทียมยังไง สุมนก็ไม่เข้าใจกับคุณหมอเขานะ คุณหมอเขาพูดอะนะสุมนก็ไม่รู้จักค่ะเขาก็ใส่ให้ใส่ไว้ให้ค่ะ ก็นั่นแหละพี่ๆเขาก็เป็นห่วงเขาไม่อยากให้ลงมาแต่สุมนก็อดไม่ได้ค่ะแต่เงี้ยสุมนก็สบายใจไปเปาะหนึ่งก็ไม่ต้องรีบเสียงอะไรก็ไม่ต้องรีบวิ่งแบบลงมาอะไรเงี้ยก็ ก็ค่อยๆลงมาได้ เนี่ยค่ะคอกไก่สุมนก็เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ว่าเอาสแลนเอาเอาตะข่ายมาล้อมก็อย่างที่สุมนบอกไว้อะค่ะเมื่อวันอาทิตย์อะค่ะสุมน ไปตลาดไม่ได้ไปตลาด แล้วก็เลยไม่ได้แวะซื้อตะข่ายอันนี้ตะข่ายเนี้ยที่สุมนได้มาคือเอามาจากตีนตีนตรงตรงชายชายที่สุมนบอกค่ะมันมีชายชายเหลือๆอยู่สุมนก็เอามาใส่ มาตัดเอามาใส่ ให้พะโล้ค่ะ ค่ะสุสุมนมาอัปเดตให้ดูแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆสุมนก็ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะสุมนทานข้าวอิ่มแล้วสุมนก็เลยพาไปอัปเดต คอกพะโล้ค่ะคอกไปอัปเดตคอกพะโล้ให้เพื่อนๆดูว่าสุมนทำเสร็จแล้ว ก็ ทำได้แค่นั้นนะคะเพื่อนๆก็อย่างที่สุมนบอกอะค่ะว่าสุมนหนาไม่มีอุปกรณ์อะไรเนาะไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรแต่ว่าสุมนก็พยายามทำให้เขาดีที่สุดค่ะให้แน่นหนาที่สุดเราจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเขามาก ค่ะ คลิปนี้สุมนก็ไปก่อนนะคะ มาอัปเดตคอกพะโล้ให้ทุกคนให้เพื่อนๆได้ดูค่ะว่าสุมนทำเสร็จแล้วค่ะสุมนไปก่อนนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สุมนด้วยนะฝากเป็นกำลังใจให้สุมนด้วยค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ